กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น อี พี พิเศษนะคะ พร้อมกับรายการพิเศษค่ะ ที่น้องหญิงนะคะนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะคะ พี่ๆค่ะฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ เวลาที่น้องหญิงอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ พี่ๆก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้นะคะในส่วนของรายการพิเศษค่ะพี่ๆค่ะน้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆค่ะ กรณีเก็บปลายทางจะมีเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะสำหรับรายการนี้เป็นก็เป็น อี พี พิเศษค่ะ พี่ๆแจ้งน้องหญิงก่อนได้เลยค่ะ ก่อนจะเริ่มรายการแรกนะคะ พี่ๆค่ะน้องหญิงฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ บันทึกเบอร์โทรหนูไว้ได้เลย เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หก แปด ค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหน โทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการนะคะ พี่ๆขาจัดส่งให้ทุกวันบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆขากับรายการพระบ้านนะคะ ที่น้องหญิงพระบ้านนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะคะ สำหรับลำดับรายการแรกนะคะ พี่ๆขา หลวงพ่อโสธรค่ะ รายการนี้นะคะมีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ กรอบสีทองค่ะ หลวงพ่อโสธรลำดับรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขา รายการนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ จากวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่หนึ่งค่ะ อี พี นี้นะคะพี่ๆขาพี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะ โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่สองค่ะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีนะคะพี่ๆขา ลำดับรายการที่สองนะคะพี่ๆน้องหญิงให้ชมด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ออกวัดป่าหนองหล่มค่ะพี่ๆขาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้ค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ลำดับรายการที่สองค่ะ อีนี้ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเลยนะคะพี่ๆขาต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่สามค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ๆขา ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ลำดับรายการที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นลำดับรายการที่สี่ค่ะ พระมงคลเทพมุนีนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สี่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อย นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ รายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลำดับรายการที่ห้าค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่หกค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆค่ะ เรียมกรอบอย่างสวยงามเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่หกค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นลำดับรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่เจ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นลำดับรายการที่แปดค่ะ เป็นพระกริ่งนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่แปดค่ะ น้องหญิงขยับให้พี่ๆได้รับชมโดยรอบแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นลำดับรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นลำดับรายการที่เก้าค่ะพี่ๆค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงขยับให้พี่ๆได้รับชมองค์พระนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่เก้าค่ะ พระพุทธชินราชค่ะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สิบค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆค่ะ วัดหนองโพค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ลำดับรายการที่สิบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ลำดับรายการนี้นะคะมีการลงยาเป็นลายธงชาติค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวง เสมาหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบสองค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบอย่างสวยงามนะคะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่สิบสามค่ะ พระพิมพ์นางพญาค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกะไหล่ทองค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างสวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญเสมาพระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีนะคะ ลำดับรายการนี้เป็นลำดับรายการที่สิบห้าค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะพี่ๆโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ บันทึกเบอร์โทรของน้องหญิงไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นลำดับรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ เหรียญเนื้อกะไหล่ทองมีลงยานะคะพี่ๆค่ะเป็นลำดับรายการที่สิบหกค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ ต่อไปลำดับรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยนะคะ ลำดับรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เนื้อกระไหล่ทองค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สิบแปดค่ะ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆค่ะ อี พี นี้พิเศษมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเท่ากันทุกๆรายการเลยนะคะ ต่อไปลำดับรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองเป็นอย่างดีค่ะ มีลงยาโดยรอบด้านนอกนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยนะคะ น้องหญิงจะส่งไปรษณีย์ไทยให้ทุกวันเลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่ยี่สิบค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญที่มีการลงยานะคะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ ลำดับรายการที่ยี่สิบค่ะ ปีสองพันห้าร้อยเก้านะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเป็นสิงห์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับให้พี่ๆได้รับชมนะคะ น้องหญิงพยายามให้พี่ๆเห็นนะคะ พี่ๆค่ะทุกๆด้านนะคะ เป็นลำดับรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่ๆสามารถบันทึกเบอร์โทรของน้องหญิงนะคะ แอดไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเดียวกันเข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกรายการเลยค่ะ น้องหญิงยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ยี่สิบสองค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระกริ่งเนื้อกระไหล่ทองค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ยี่สิบสองค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่สิบสามค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อกะไหล่เงินค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ เป็นกรอบลงยาค่ะ เหรียญเนื้อกระไหลทองค่ะ และด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ยันหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะ น้องหญิงเปิดเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เนื้อกระไหล่เงินเลี่ยมกรอบทองลงยาเป็นอย่างดีนะคะพี่ๆค่ะ ให้ชมทุกด้านแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ พี่ๆค่ะ พญาครุฑมหาเศรษฐีค่ะ ลงยาเป็นอย่างดีเลี่ยมกรอบสีทองเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ เป็นราหูอมจันทร์ค่ะ มีเลขนัมเบอร์ ห้าหนึ่งสองหนึ่ง นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการนี้ เป็นลำดับรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ เลี่ยมกรอบลงยาสีทองนะคะ พี่ๆค่ะ กรอบทองแบบนี้เลยค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะลำดับรายการที่สามสิบค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะพระสมเด็จค่ะเป็นเนื้ออัญมณีสีแดงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่น้องหญิงนะคะเปิดแบ่งปันพี่ๆเป็นรายการพิเศษทุกๆรายการค่ะราคาพิเศษด้วยค่ะพี่ๆค่ะสามร้อยห้าสิบบาททุกรายการจะส่งให้ฟรีค่ะกรณีเก็บปลายทางมีเพิ่มห้าสิบบาทฝากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะหากมีลำดับรายการไหนที่น้องหญิงแจ้งไม่ถูกต้องอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมน้องหญิงทุกๆ อี พี ค่ะพี่ๆค่ะขอบคุณที่สนับสนุนน้องหญิงนะคะก่อนจะไปจากไปวันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องหญิงขอฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงค่ะพี่ๆบันทึกไว้ได้เลยนะคะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงค่ะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หก แปด ค่ะน้องหญิงยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกับน้องหญิง อี พี หน้านะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ